ทุกคนค่ะอย่ารอช้าค่ะ ถ้าออกกำลังกายแล้วแบบเห็นผลช้ามาตัวช่วยค่ะ ดูดไขมันเหมือนเมโย่ค่ะ เป็นคนออกกำลังกายบ้านอยู่แล้ว แต่ว่ากล้ามเนื้อมันขึ้นยากร่อง 11 เหมือนเหล่าดาราเหล่าแบบบล็อกเกอร์ที่เขามีกันอะทำยังไงก็ยังไม่มาสักทีค่ะ เลยตัดสินใจมาที่ Dermaster ดีกว่า เพราะว่าอยากมีร่อง 11 sexy line ค่ะ ดูดให้มันจบๆไปเลยค่ะ ฉันต้องเห็นร่อง 11 แล้วเอวฉันต้องแบบเหลือประมาณ 23-24 พอค่ะ ตอนนี้เหลือ 24 แล้วค่ะ
สวยมากค่ะ
ตอนนี้ครบ 3 เดือนแล้วเรียบร้อยค่ะ ดูดไขมันไปแล้วครบ 3 เดือนคือไม่ต้องออกกำลังกาย ไม่ต้องควบคุมอาหารค่ะ sexy line ก็ยังอยู่หุ่นก็ยังเป๊ะปังแบบนี้เลยค่ะ ต้องขอบคุณ Dermaster ค่ะ
เดอะมาสเตอร์